สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม 2565 นะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีเมษค่ะ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า คุณเป็นชาวราศี เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะอ่ะเราไปดูกันว่าความรักครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวธาตุไฟ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟหน่อยนะคะไพ่พลังงานหลักในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ขอไพ่หน่อยนะคะ มีหนึ่งไม้ หนึ่งไม้เป็นไพ่ความสัมพันธ์ที่ดีนะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆในชีวิตคุณได้ นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ สนอกสนใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ อยากเรียนรู้ อยากไปต่อด้วยกันเรื่อยๆ 10ถ้วย เห็นว่า ศึกษาเรียนรู้เพื่ออะไร ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะว่าเป้าหมาย ในชีวิตในความสัมพันธ์เนี่ยมันคือไพ่10ถ้วย อยากมีความรัก อยากมีครอบครัว อยากเป็นคนดีๆของกันและกัน อยากอยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเริ่มต้นมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังก่อนได้นะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความรู้สึกสบายใจ อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความรู้สึกชิลๆ อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่รัดตัวแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นภาระใดๆซึ่งกันและกัน นะ มีไพ่เดทขึ้นมา บางท่านเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะ ที่มันยังเป็นความรู้สึกแบบค่อยๆกระเถิบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอ่ะ ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเพิ่งจบกับรักครั้งเก่ามาก็ได้นะ แล้วมันก็เลยเหมือนแบบ ค่อยๆเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย กับรักครั้งใหม่ หรือบางท่าน คุณนะเริ่มต้นใหม่กับรักครั้งเก่า แล้วก็เลยมีความรู้สึกเหมือนว่า เราจะไม่ก้าวพลาด เหมือนความสัมพันธ์ครั้งเก่าอีกแล้ว เราจะแคร์กันมากขึ้น เราจะฟังกันมากขึ้น แล้วเราก็จะสนใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นนะคะ ดูสิ มีไพ่สตาร์ขึ้น ถ้ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ในคนเก่าอ่ะ มันคือการให้อภัย ตั้งใจเลยว่าจะให้อภัยเพื่อที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ แต่กับคนใหม่เนี่ยมันคือการเต็มไปด้วยความคาดหวัง และบางท่านก็แอบมีฟีลลิ่ง มีความรู้สึกว่า มันใช่แน่ๆ ฉันไปไหว้มา ฉันไปขอมานี่แหละ สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้นี่แหละ สิ่ง คนคนนี้แหละที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บันดาลมาให้ฉันมาแล้วมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ยังอยู่ในช่วงศึกษา ยังอยู่ในช่วงดูแล ดูใจซึ่งกันและกัน อย่างค่อยเป็นค่อยไป และค่อนข้างคุยกันบ่อยนะคะ สื่อสารกันบ่อย รู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างก็ดี สนอกสนใจซึ่งกันและกัน แต่ในบางท่านถ้าเป็นคนในครอบครัวแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ มันก็คือเหมือนลักษณะการทำเพื่อลูกเนาะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งอะ อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่เป็นใจ อาจยังไม่ตรงใจ ยังไม่ใช่ทั้งหมด แต่ก็ พยายามที่จะ ignore พยายามที่จะมองข้ามมันไป เพื่อที่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันแบบ ไม่โอเค ถ้ากลับมาอีกแล้วไม่โอเคก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะฮะ พยายามหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้ซึ่งกันและกัน พยายามพูด พยายามฟังซึ่งกันและกัน ผิดก็ให้อภัยเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ หยิบยื่นแต่พลังงานดีๆในความสัมพันธ์ไปให้ เพราะส่วนหนึ่งอะ รอบนี้มันจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่พี่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะ เดิมทีอะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเอ็นเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะว่ากลัวที่จะแบบไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แต่เวลาเนี้ยการได้เริ่มความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเริ่มกับคนเก่าหรือเริ่มกับคนใหม่อะ พี่มองว่าตัวคุณนะชาวธาตุไฟ จะอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เลือกที่จะกล้า เลือกที่จะบอกในสิ่งที่ ตัวคุณอยากได้อะ เราต้องการ เพราะว่าคุณมีความ เพราะเป้าหมายมันเป็น10ถ้วยไง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องทนอยู่กับอะไรที่มันเป็นเรื่องของโปรโมชั่น หรือทนอยู่กับอะไรที่มันเป็นเรื่องของการที่ทำได้แป๊บเดียวอะ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมันฝืนน่ะ มันก็ไม่ work ใช่ปะ เพราะฉะนั้นให้เขารู้ไปเลยดีกว่าว่าเรามีจุดแข็งอะไรแล้วเรามีจุดอ่อนเรื่องอะไร ข้อดีข้อเสียอย่างไรอะไรเงี้ย ถ้ารับกันได้ก็ไปต่อ พี่มองอย่างนั้นนะ ไหนดูสิ เนี่ย เหมือน Moonlight ขึ้นเนี่ย มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ แต่ก่อนนะมันเคยเก็บทุกรายละเอียดในความสัมพันธ์เลย อะไรดีไม่ดีก็เก็บมาหมดอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี่ยเลือกที่จะ accept เลือกที่จะรับกันในเรื่องที่แบบโอเค เป็นเรื่องดีๆในชีวิต เป็นเรื่องที่แบบโอเค ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มาก มันไม่ใช่แบบ เรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นมาก เลือกที่จะมองผ่าน แล้วก็เลือกที่จะมองในสิ่งดีๆ เลือกที่จะมองพฤติกรรมดีๆ เลือกที่จะมองเนื้อแท้จริงๆว่า ความสัมพันธ์ที่ดีที่เราอยากจะไปต่อ อยากจะอยู่ด้วยจริงๆมันคือรูปแบบไหน ประมาณนี้นะคะ มีราศีพิจิก มีราศีกุม <coughs> และอาจจะมีราศีมีนขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็สามารถเป็นราศีอื่นได้ด้วยนะ เหมือนแบบธาตุไฟอะไรเงี้ย เมษสิงห์ธนูเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปดูกันว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาวธาตุไฟ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ขอไพ่หน่อยค่ะ สามเหรียญ Death สามดาบ <coughs> คิงเหรียญ Hangman Empress ถ้าจะต้องอ่านไพ่แล้วแบ่งเป็น2กรณีจริงๆ คือแบ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ กับเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า โอเค เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุไฟ สี่ดาบ สี่ถ้วย หกถ้วย Queens ถือ ดาบ Wheel The Fool ขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่ง นั่งฟังไพ่ช่องนี้ต้องใจเย็นๆ เรามาแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นธีมแบบธีมพร้อมหลับเหมือน ASMR โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกคนนะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากหน้าไพ่ที่เห็นอย่างที่บอกว่าเราจะแบ่งเป็น2เคสใช่ไหมเคสแรกมันคือความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้ว <coughs> ถ้านี่คือความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วแล้วคุณเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า การเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าของคุณน่ะ ส่วนหนึ่งอะนะที่คุณยังยอมพูดยังยอมคุยยังยอมสื่อสารกับคนนี้ หนึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะมีความรู้สึกว่า มันยังมีอะไรดีๆที่เขายังเคยมีสร้างไว้ไอ้เรื่องดีๆมันก็ยังมีอยู่หรอกนะอย่างเรื่องอะไรที่เขาเคยช่วยเหลือเคยเป็นคนรับผิดชอบหรือเคยอะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังคงเป็นเขาเขายังเป็นคนที่ดีที่สุดที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ในตำแหน่งตรงนั้นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่เรียกว่าก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้แต่เป็นการพูดคุยกันตามหน้าที่นะสิ่งที่เห็นนะฮะพูดคุยกันตามหน้าที่แล้วก็ คุณก็พยายามที่จะมืออาชีพอะถ้ามันยังเป็นในส่วนของการทำงานที่มันยังต้องเกี่ยวข้องกันหรือว่า ชีวิตสังคมทั่วไปยังอยู่ในเพื่อนกลุ่มเดียวกันคุณก็ไม่อยากที่จะแสดงออกแบบว่าแบบเฮ้ยไม่โอเคเราไม่อยากเจอเขาเลยอะไรเงี้ยถึงมันจะเจ็บอยู่ในใจนะแต่พี่มองว่าคุณกัดฟันแล้วก็อดทนได้คุณเก่งมากนะคะ ในฝั่งของถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบ เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ นะ คุณอยากเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีอะ The Empress คุณรู้สึกได้ว่าคุณคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่จะต้องได้รับการดูแล พอดั้งเดิมอะคุณเป็นคนดูแล อะไรหลายๆอย่างมาตลอดมันผิดตรงไหนที่วันหนึ่งคุณจะอยากได้ใครสักคนที่มาดูแลคุณบ้าง อยากได้ใครสักคนที่ รู้บ้างว่ามันก็มีวันที่คุณอ่อนแอนะ ใช่ทุกวันมันดูแข็งแรงมันดูไปได้มันดูเอาอยู่หมดทุกเรื่องแหละแต่วันที่ฉันอ่อนแอก็มีวันที่ฉันร้องไห้เป็นก็มีวันที่ฉันเหนื่อยก็มีวันที่ฉันท้อก็มี วันที่ฉันอารมณ์เสียก็มีทำไม อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอะ ในความสัมพันธ์เนี้ยการเริ่มต้นใหม่กับ คนใหม่อะมันเลยเป็นลักษณะของการที่ ไม่ได้เริ่มด้วยอารมณ์แต่เป็นการเริ่มด้วยสิ่งที่มันจับต้องได้จริงคุณติ๊กแบบเป็นข้อๆเลยว่าคนนี้ผ่านข้อไหนบ้างไม่ผ่านข้อไหนบ้างเนี่ย เป็นการที่วางเขาไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อน แล้วก็รอดู เพราะว่าคุณยังเข็ดกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าเรื่องราวเหล่านั้นมันยังหลอกหลอนอยู่คุณยังมีความรู้สึกว่าถ้าจะเริ่มต้นใหม่แล้วมันจะจบแบบเดิมฉันจะเริ่มต้นใหม่ไปเพื่ออะไร อะไรแบบเนี้ย ความรักจะต้องไม่เป็นภาระในชีวิตคุณ เป็นความรู้สึกแบบนั้น มาดูหน้าไพ่เขาข้างล่าง หน้าไพ่เขาข้างล่างเนี่ยถ้ามันเป็นเคสเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะ มันคือหน้าไพ่ของคนที่แบบ อยากกลับมา อยากได้รับการเริ่มต้นใหม่ ยังคิดถึงวันเก่าๆ แต่เขาก็แอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า คุณก็ไม่น่ารักกับเขา คุณก็มีมุมที่เหวี่ยงใส่เขา คุณก็มีมุมที่ทำให้เขารู้ว่า เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ไม่เหมือนเดิมเนาะ อะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่ nice กับเขา ไม่ welcome เขา ไม่ได้ยินดีต้อนรับที่จะมีเขากลับเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องมาทำความรู้จักกันใหม่ ศึกษากันใหม่ แล้วก็ อยากได้การรับ เขาเรียกว่าไง อยากได้การให้อภัยจากคุณนะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เขาเหมือนเขาต้องนั่งถามตัวเองว่าแบบเขาทำอะไรไม่ถูกใจหรือเปล่า หรือแบบ ความสัมพันธ์นี้มันมีส่วนต่างกันในเรื่องของอายุหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณไม่โอเคกับเขาไหมอะไรเงี้ย ด้วยความห่างความต่างบางท่านมีคนที่เข้ามาใหม่เป็นคนที่เด็กกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกเอ๊ะหรือว่าวุฒิภาวะเราไม่เท่ากัน หรือว่าเราดูเด็กเกินไป หรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่คุยไปแล้วเอ๊ะฉันพูดอะไรผิดไหมอะไรประมาณเนี้ย เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าคุณไม่ค่อย follow เขาเท่าไหร่ ทำไมเหมือนไม่ค่อยเอออห่อหมกด้วยเลย ทำไมเหมือนอยู่คนละทีมกัน ทำไมเหมือนมันไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วเขาก็ค่อนข้างคาดเดาคุณไม่ได้ ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนแบบ คุณยังไม่จริงจังกับเขาอะ คุณยังไม่ได้คิดที่จะไปต่อกับเขา คุณยังไม่ได้คิดที่จะแบบ เหมือนแบบไม่รู้เลยว่าจะแบบความสัมพันธ์นี้จะคบกันไปแล้วแบบปลายทางอะ จะเป็นอะไรกัน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปต่อ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ชาวธาตุไฟ เบลอไปตอนไหนก็ไม่บอก <laughs> เดี๋ยวดูซิ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน 7 เหรียญนะคะ เด็กถือไม้ 3 ไม้ Playday เอาจริงๆคนนี้เป็นคนมีกิจกรรมเยอะ ส่วนหนึ่งถ้าเป็นคนเก่าอะ คนเก่าเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณและเขาเนี่ยมีกิจกรรมทำร่วมกันหลายๆอย่างมากเลย นะคะ ใดๆสถานที่ everything jingle bell ที่คุณเคยไปทำกับเขา แล้วก็ภาระหน้าที่ที่คุณเคยรับผิดชอบกับเขาอะไรเงี้ย ก็มีความคิดถึง นะ ก็มีความคิดถึงอยู่ อยากให้ไปทำด้วยกัน อะไรแบบเนี้ย คนนี้จะชอบคิดถึงในลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็นคนใหม่อ่ะ มันจะเป็นในลักษณะที่เวลาเขาติดต่อสื่อสารคุณมา แล้วเขาก็ชวนคุณไปทำอะไรอ่ะ บางทีคุณดองไลน์เขานะ บางทีคุณไม่ตอบเขาอ่ะ เหมือนคุณไปโฟกัสเรื่องอื่นไปทำอย่างอื่นในชีวิตอยู่ แล้วก็เหมือนแบบเขารอคุณอยู่ไง เขารอคุณอยู่ทันทีที่ เขาสื่อสารคุณมา แล้ว เอาทำไมไม่ตอบ เอาทำอะไรอยู่อ่ะ อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะว้าวุ่นใจ เขาอยากคุยนะคะเพราะเขาอยากคุยเขาก็ว้าวุ่นใจ อยากพูดอยากคุยเอาทำไมไม่ตอบไปทำอะไรอยู่เนี่ยแหละคือเขาคิดถึงตอนที่เขาติดต่อคุณมาแล้วคุณนิ่งเงียบหายก็จะมีการคิดถึงอยู่เรื่อยๆเพราะคนคนนี้มีแพลนที่จะทำอะไรกับคุณหลายๆอย่างในชีวิตบางทีอยากชวนไปเดินเล่นอยากชวนไปชิลเอาท์อยากชวน ไปทำอะไรในวันสบายๆแล้วแบบอ้าว ไม่อ่านไลน์ไม่ตอบ ก็ไม่กล้าก้าวเข้ามาในพื้นที่คุณสักเท่าไหร่ พอรู้ว่าคุณน่าจะมี คุณยังไม่เปิดพื้นที่ส่วนตัวให้คนคนนี้เขาอะนะ ถ้าเขาเป็นคนชอบเงียบหายเนี่ยนะเขาเงียบหายทำไมเขาถึงชอบเงียบหาย คิงถือถ้วย 7ถ้วย Hermit แล้วก็ไพ่5ถ้วย ถ้าเขาเป็นคนชอบเงียบหายคนคนนี้ จะต้อง จะเรียกว่าไงอะ เอาจริงๆคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างมีความ popular ในระดับหนึ่งแต่ว่า มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ได้ สมมติเขาชอบคนใดคนหนึ่งในชีวิตมากๆอะไรเงี้ย ไอ้คนที่เข้ามาหาไม่ใช่คนที่เขาต้องการนะแต่ไอ้คนที่ต้องการนะไม่เข้ามาหาเขา เขาก็จะไปใช้เวลาอยู่กับ สิ่งที่เขาไม่ได้อะแหละ ไปนึกถึงไปคิดถึงไปเศร้าไปซึมไปอยู่ในโหมดที่ได้แต่ถามตัวเองว่าทำไมมันไม่ได้อะ โอ้ขออภัยพุ่งไปโดน ได้แต่อาศัยแบบถามตัวเองว่าทำไมไม่ได้ทำไมมันไม่โอเคสักทีได้แต่ไปจินตนาการแล้วก็ เก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียว นะคะ ก็เลยเป็นไพ่ของคนที่ชอบเงียบหายเพราะว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่เขาแบบ ต้องการแล้วมันไม่เป็นไปอย่างไม่เป็นไปอย่างใจอ่ะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมถ้าพูดพูดว่าไง Queen ถือถ้วย King ถือดาบ คุณว่าพูดไหม Tower Temperance <coughs> ไม่ใช่คนช่างพูด จากหน้าไพ่ที่เห็นนะ ถ้าเป็นไปได้ไม่ได้อยากที่จะแบบไปบอกให้ใครรู้หรอกว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าส่วนใหญ่พอแบบถ้าไปบอกอะก็จะต้องแบบมีคนชอบมาถามอะไรเงี้ย ไม่ได้บอกใครหรอกนะเก็บเงียบไว้แล้วก็หาเวมาคืนดีเอานึกออกไหม หาเวมาคืนดีเอาก่อนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาจะรู้ ถ้าเวลาแบบมีประเด็นมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะ มีประเด็นมีปัญหา ห่างกันไม่ได้พูดคุยกันนู่นนี่นั่นเขาก็จะหาเวมาบอกเงี้ยถ้าเป็นคนเก่าก็ชัดเจนอะ ว่าแบบ ก็จะไม่ค่อยพูดอะก็ไม่อยากพูดไม่อยากให้ใครรู้ว่าเลิกกันก็จะหาวิธีมาพูดมาไกล่เกลี่ยมาคุยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนใหม่อะ มันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบ ไปนั่งเช็คตัวเองอะว่าตัวเองทำอะไรผิดไหมนะ แต่ก็ไม่ได้ไปถามใครนะ จากที่เห็นนะไม่ได้ไปถามใครนะ ชอบสรุปด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแหละ ขอไปเฟลกับตัวเอง ไปเฟลกับตัวเอง ไปดาวกับตัวเอง แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นแหละ เดี๋ยวก็ได้กลับมาแหละ อะไรแบบนี้ เป็นคนให้กำลังใจตัวเองเก่ง แพลนในใจที่คิดจะทำกับคุณ 5 ไม้ทะเลาะเหรอจ๊ะ 10 ดาบ 6 ไม้ ไนท์ถือดาบ ถ้าในเวลานี้คุณและเขามีปัญหากันอยู่ เขาตั้งใจที่จะมาไกล่เกลี่ย ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะจบหรือลงเอยอย่างไร ก็จะสู้อะ แล้วก็จะเอาชนะให้ได้ด้วย เอาจริงๆไม่สนใจเลย เป็นไพ่ของคนที่จะเอาชนะให้ได้ นะคะ ถ้าในคนเก่าเริ่มต้นใหม่ ต่อให้ทะเลาะก็จะเอาชนะให้ได้ จะพุ่งชนละ จะสู้จะไฟละ แต่ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ย ก็บอกไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะทำให้เขาเจ็บ ให้เขาผิดหวัง ให้เขาเสียใจยังไง ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าคุณจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีเบอร์ไหนมา เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้ว่า ได้มองเห็นน่ะว่ามุมมองของความรักที่ดีๆมันยังมีอยู่ในโลกนี้นะ มันไม่ได้ขึ้นชื่อว่าพอความรักเท่ากับผิดหวังนะ ความรักมันสามารถดีได้ มันสามารถประสบความสำเร็จได้ มันสามารถที่จะสร้างความสุข สร้างความสบายใจให้ได้ ถ้าเลือกรักให้ถูกคน และรักให้ถูกวิธี อะไรแบบนี้ นะ <coughs> ไหนดูซิ ถามว่า คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ ขอไพ่หน่อย 9 เหรียญ The World Moonlight Hierophant เป็นบุคคลที่อยากจะ commitment ด้วยที่สุด ใช้คำนี้ได้เลย เป็นบุคคลที่อยากจะ commitment ด้วยที่สุด เป็นบุคคลที่สามารถทำให้เขาสามารถก้าวข้ามผ่านวันที่ไม่โอเคไปได้ เป็นคนที่เขาแบบแฮปปี้ดีใจมาก ถ้าคุณยังไม่ได้เลือกใคร เขาก็จะแบบ ไม่อยากให้คุณมีใครอะ ถ้าไม่ใช่เขา เขาไม่อยากให้คุณมีใคร เขาอยากให้แบบก็อยู่โสดไป ถ้าจะแบบไม่เลือกเขาก็อยู่โสดไป ขอแบบมองไกลๆให้ได้ชื่นชมฉันก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไง อยู่เป็นความหวังของใครต่อใครไปนานๆ เคยฟังเพลงแนวนี้ใช่ไหม พี่ก็ถอดเขามาอีกทีนึง แต่มันคือหน้าไพ่นี้เลยอะ มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ลงเอยกับเขาอะ ก็อยู่เป็นความหวังไปก็ได้นะ <chuckles> เพราะอย่างน้อยๆอ่ะ <coughs> คนคนนี้ เขาทำใจไม่ได้นะ <laughs> ถ้าคุณจะไปลงเอยกับคนอื่นอ่ะ ต้องลงเอยกับเขา นะหรือถ้าไม่ลงเอยกับเขาก็คืออยู่โสดไปเลยอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเขาโอเค นะคะเขาคือคนที่แบบคุณคือคนที่เขาอยากจะคอมเมนต์ด้วยจริงๆอ่ะ นะมันยังชัดอยู่ไหมอ่ะ โอเคได้ไปต่อ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนทิศทางไหน10ถ้วยเห็นเปล่า บอกแล้ว Sunrise ถ้าพี่พูดว่า Sunrise แปลว่าพี่หิวนะสปอนเซอร์ก็ไม่ได้เข้าด้วย <laughs> หิว หน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าอยู่ห่างกันแล้วมีประเด็นปัญหากันในเวลานี้คือการกลับมาสร้างครอบครัวกลับมาเป็นคนของกันและกันกลับมาเดินหน้าไปด้วยกันทำให้ความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในที่มืดมาอยู่ในที่แจ้งความสัมพันธ์ที่ไม่สบายใจมาเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจซึ่งกันและกัน คนคนนี้ต้องการไปต่อคุณจริงนะ ดูดิพร้อมหน้าพร้อมตาแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ก่อน ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงมีไพ่เดวิล มีไพ่9ถ้วย โห ต้องพิสูจน์นะ พินเหรียญ Justice หน้าไพ่ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ success มันมาจากคนหนึ่งอ่ะยังคงหนึ่งยังคงติดอยู่กับภาพเก่าๆในความสัมพันธ์ดั้งเดิมก่อนถ้าเป็นเริ่มต้นกับคนใหม่นะ ยังคงติดภาพเก่าๆกับความสัมพันธ์ดั้งเดิมแบบขอดูให้ชัดขอดูให้แน่ใจขอดูนานๆก่อนว่าเธอจะไม่มาในรูปแบบเดิมที่ทำให้ฉันเฟล ว่าเธอจะไม่เจ้าชู้ว่าเธอจะไม่มีประเด็นว่าเธอจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic ความสัมพันธ์นี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ถ้า เป็นในเคสของคนเก่า เป็นในเคสของคนเก่าเนี่ยมันก็อยู่ในโหมดของการที่ยังจำภาพนั้นได้แหละ ภาพในประเด็นในความสัมพันธ์ครั้งก่อนที่มันมีประเด็นปัญหายิ่งถ้าในความสัมพันธ์นี้ดั้งเดิมมันเคยมีเรื่อง third party หรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ยขอดูก่อน ยังไม่ไว้ใจยังไม่เชื่อใจ อยู่กันเรียกว่าอยู่กันไปแบบ โดยฐานะอะแต่ในเรื่องโดยฐานะโดยตำแหน่งโดยหน้าที่โดยความรับผิดชอบแต่ในเรื่องของการจะปล่อยให้กลับเข้ามาในชีวิตแล้วมานั่งใน position เดิมเนี่ย อีกนาน ประมาณนั้นนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวธาตุไฟ2ถ้วย อยากบอกเธอว่ารักสิ2ถ้วย1ถ้วย High Priest และไพ่ Strength หน้าไพ่นะ เหมือนแบบ เสน่ห์บางอย่างที่มันอยู่ในตัวคุณน่ะ ต่อให้ไปหาที่อื่นน่ะ เอาจริงหาไม่ได้ <laughs> ไม่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เก่ากลับมาอีกครั้งหรือคนใหม่เริ่มต้นในคนใหม่ไปเลยอะ อะไรบางอย่างที่คุณมีอะ มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องยอมศิโรราบให้คุณ เขาไปหาที่อื่นไม่ได้แล้วจริงๆ ไม่ว่าเขาจะพยายามไปหาไปดิวไปนู่นไปนี่ไปนั่นที่ไหน แต่ว่าคุณมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องยอมอ่อนให้ แล้วก็มีความรู้สึกแฮปปี้ถึงแม้ว่าอะคนที่ได้หน้าไพ่เนี่ยอาจจะเป็นคนดุๆหน่อย เป็นคนที่ค่อนข้าง control หน่อย แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าโอเค ยอมได้ โอเค สบาย ถึงจะโดนดุบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังนั่งยิ้มได้ มันจะเป็น feel ประมาณนั้นน่ะ เขายอมให้คุณคนเดียวนะ เขาไม่ยอมให้คนอื่น นะคะ โอเค ไปดูกันนะ ว่าไพ่แนะนำอะไร นะคะ มันเห็นไหม โอเค purification นะคะ My energy field is being cleansed of all that I do not need นะคะ มันคือพลังงานของการที่เหมือนแบบ มันเป็นช่วงที่ดีนะ ช่วงนี้เรากำลังแบบส่งท้ายปีเก่าขึ้นปีใหม่เนาะ ทำความสะอาดบ้านกันหน่อยนะคะ อะไรที่มันไม่ work อะ โยนทิ้งได้ก็ทิ้งไปนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอะ บางครั้งอะมันอาจจะไปเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆได้นะคะ เก็บของที่เราไม่ได้ใช้นะคะ สามารถไปบริจาคได้นะ หรือว่าสามารถไปทำประโยชน์ให้คนอื่นๆได้ เช่นกันกับของบางอย่าง ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าบางทีมันเก็บไว้อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่ การเก็บไว้เตือนมันก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่บางทีถ้าเก็บไว้เตือนแล้วมันทำให้คุณเจ็บอยู่เรื่อยๆอ่ะ ทิ้งมันไปก็ได้ ความทรงจำที่เจ็บปวดหรือเรื่องราวบางอย่างอ่ะ มันไม่ต่างอะไรกับของที่มันใช้การไม่ได้แล้วอะ เนาะ อย่าเก็บไว้ให้มันรกเลย เคลียร์ได้ให้เคลียร์นะ หน้าไพ่ขึ้นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ ดวงความรักของชาวธาตุไฟประจำครึ่งเดือนแรกของมกราคมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มีลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ